สวัสดีนักเรียนครับวันนี้ครูโจ้จะมาสอนการระบายสีนะครับ เป็นสีไม้นะครับที่เราใช้กันเป็นประจำนะ สีไม้ก็ระบายภาพให้สวยได้นะครับดูซิว่าวันนี้ครูจะสอนวิธีการแบบใดบ้างนะครับเอาละ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยครูจะเริ่มจากการจับสีไม้ก่อนการจับสีไม้เนี่ยนะครับก็จับเหมือนเขียนหนังสือปกติได้เลยนะครับนะใช้สันมือตรงนี้นะครับสันมือตรงนี้ แตะกระดาษเบาๆนะครับและนักเรียนก็ระบายลงไปได้นะครับ นะ ทีนี้เนี่ยการวาดการระบายสีไม้มีวิธีการอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ วิธีที่หนึ่ง การไล่สีแบบไล่น้ำหนักนะครับนั่นก็คือการไล่จากสีเข้มไปหาสีอ่อนนั่นเองครับนะ ซึ่งการไล่จากสีเข้มไปหาสีอ่อนเนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธีนะครับมาดูกันนะครับ วิธีการแรก นักเรียนก็ฝนเป็นเส้นตรงๆก็ได้แต่ทำจาก อ่อนไปหาเข้มก่อนก็ได้ครับครูจะเริ่มจากอ่อนไปหาเข้มก่อนนะครับนักเรียนดูครับ อ่อนนะครับครูเริ่มจากระบายสีม่วงอ่อนๆแล้วค่อยเพิ่มน้ำหนักให้เข้มขึ้นเข้มขึ้นเห็นไหมครับอ่อนไปหาเข้มนะนักเรียนเห็นไหมครับ เอาใหม่อ่อนไปหาเข้มนะครับ นะ ทีนี้ไม่ได้อย่างนี้แล้ว เราก็จากเข้มไปหาอ่อนบ้างดูซิทำได้ไหมได้เหมือนกันครับครูจะเข้ม ไปหา อ่อนเห็นไหมครับอ่า ได้แล้วนะ มีจาก อ่อนไปหาเข้มจากเข้มไปหาอ่อนนะครับนี่คือแบบที่หนึ่ง นะครับทีนี้แบบที่สองแบบนี้ก็ทำให้มีน้ำหนักได้เหมือนกันนั่นคือฝึกตัดเส้นอ่าฝึกตัดกันอ่าสมมุติครูวาดเปลี่ยนสีนะครับ ครูวาดเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแบบนี้นะให้นักเรียนเห็นขอบเขตชัดเจนดีกว่า อ่ะ จากตัดกันนักเรียนดูนะครับครูก็จะ เริ่มจากเส้นเฉียงก่อนอ่ะเฉียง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 เบาๆก่อนอ่ะเฉียงเบาๆเฉียงเบาๆเฉียงเบาๆอ่ะเฉียงเบาๆจากนั้น ตัดเส้นใช่ไหมครับครูก็จะทะแยงกลับมาแต่คราวนี้ครูจะทะแยงกลับมาทับอ่าแค่ครึ่งเดียวเห็นไหมครึ่งเดียว ครึ่งของสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้ที่ทับเริ่มเข้มแล้วทีนี้ครูก็ทับอีกครับทีนี้ก็ทับครึ่งหนึ่งของที่ทับไปเมื่อกี้นี้เห็นไหมด้วยการไขว้กันไปไขว้กันมาสลับกันไปสลับกันมานะครับนักเรียนนะทำแบบนี้เนี่ย สีมันก็เข้มขึ้นมีน้ำหนักขึ้นเหมือนกันใช่ไหมครับนักเรียนนะ ตรงไหนที่ถูกทับมันก็จะเข้มขึ้น ใช่ไม่ใช่อ่านักเรียนดูนะ จะ ทำได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักเรียนต้องเอาไปทำด้วยนะไม่ใช่ว่านักเรียนดูครูทำแล้วจะทำได้เลยนะต้องฝึกฝนก่อนนะครับอ่าตอนนี้มีสองวิธีแล้วมีอะไรบ้างนะ มีจาก ไล่น้ำหนักนะจากอ่อนไปหาเข้มจากเข้มไปหาอ่อนต่อไปก็ไล่น้ำหนักให้เกิดจากการตัดกันนะของเส้นทีนี้ต่อไประบายเป็นเส้นตรงเป็นยังไงอะระบายเป็นเส้นตรงอ่ะกูว่าเป็นเป็นอะไรดีกูว่าเป็นนี่เลย เขาเรียกอะไรแอปเปิลอ่ะแอปเปิลดูซิครูจะระบายแอปเปิลให้ดูหนึ่งผลอ่ามีจุกด้วย ทีนี้ครูก็จะเว้นเว้นไว้ เป็นแสงใช่ไหมแล้วเราก็ระบายเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับระบายเป็นเส้นตรง จะใช้วิธีจากอ่อนไปหาเข้มจากเข้มไปหาอ่อนก็ได้นี่ อ่านี่เป็นเส้นตรงเห็นไหมครับ เห็นไหม เป็นเส้นตรง เห็นไหมทีนี้เราก็ฝนเลยจากเข้มไปหาอ่อนครูก็จะฝนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะแต่ให้ดูว่าอันนี้เป็นเส้นตรงนะเป็นเส้นตรงอย่างเดียวเลยนะเส้นตรง เส้นตรงแนวตั้งเลยเห็นไหมครับ เราก็ค่อยๆผ่อนน้ำหนักขึ้นไปผ่อนน้ำหนักขึ้นไป ผ่อนน้ำหนักขึ้นไปนะครับด้านล่างจะเข้มด้านบนจะเป็นสีอ่อนๆนะครับนักเรียนดูนะนี่แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอ่าแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลนะนักเรียนสังเกตดูว่ามันจะเป็นเส้นตรง นะจริงๆแล้วแอปเปิลเนี่ยมันก็ไม่ได้มี จะให้สมบูรณ์เนี่ยแอปเปิลของนักเรียนเนี่ยนะครับก็ต้องผสมสีนิดนึงนะสีนิดนึงสีอะไรดีสีส้มนะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับแต่ครูก็ยังระบายเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่คือการเทคนิคการระบายสีไม้ด้วยการระบายเป็นแนวตั้งนะครับ ยังไงต่อทีนี้สิ่งที่ขาดหายไปก็คือ อีกอย่างหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอย่างอีกวิธีหนึ่งดีกว่านั่นคือระบายแบบเฉียง ระบายแบบเฉียงระบายยังไง อ่ะมาดูกัน อ่านี่ครูจะวาดเป็นอ่า เป็นอะไรดีเป็นแก้วน้ำแล้วกัน แก้ว อ่าแก้วแก้วน้ำง่ายๆแบบง่ายๆแบบง่ายๆของนักเด็กๆเลย แก้วน้ำ อ่าแก้วน้ำแต่ครูจะระบายแบบเฉียงๆก็ อย่างนี้ครับเส้นเฉียงๆเห็นไหมครับครูก็จะเปลี่ยนแนวเป็นเฉียงๆแบบนี้เอง เห็นไหม นี่คือการระบายแบบเฉียง นะอยากแต่มันก็ใช้หลักการนี่คือไล่น้ำหนักได้ครับนะ เห็นไหมครับเข้มไปหาอ่อนเห็นไหม เข้มไปหาอ่อนได้เลยนะครับทำแบบนี้ได้เห็นไหม นะ ลองทำดูนะนักเรียน ลองทำดูนะครับ มันก็เป็นการฝึกนะก่อนที่นักเรียนจะไปวาดภาพนะ นักเรียนต้องฝึกระบาย สีในแบบต่างๆให้ได้ก่อนนะเห็นไหมนี่เป็นสองวิธีละมีอะไรอีก ต่อไปนี่เหมาะกับการวาด พวกพืชอ่ามีอะไรครับการระบายแบบการขดมาดูกับการขดเอาละแบบการขดครูจะวาดให้ดูเลย เป็นรูป พุ่มไม้ดีกว่าพุ่มไม้นี่พุ่มไม้อ่าพุ่มไม้ใช้วิธีการนี้จะ ทำให้ภาพดูมีพื้นผิวที่ลักษณะใกล้เคียงลักษณะของต้นไม้นะครับดูครับ นะการระบายแบบนี้ก็คือการใช้นี่แหละครับขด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 นะขมวดขมวดหรือบางคนก็เรียกเส้นขมวดนะแต่บางคนก็เรียกเส้นขดได้เหมือนกันครับมีมันออกมาเหมือนกันนะนักเรียนทำแบบนี้ได้เลยครับนี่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 ฝึกระบายสีนะครับสีไม้ระบายบ่อยๆจะได้เก่งนะการระบายสีนอกจากระบายเรียบแล้วก็ยังมีลักษณะอีกหลายลักษณะนะอย่าง การขมวดเส้นนี่ก็เป็นแบบหนึ่งเห็นไหมครับนักเรียน อ่าแล้วมันยังไม่สวยพอ มันต้องมีเข้มอ่อนนะเหมือนอันอื่นมีเข้มมีอ่อนมีเข้มมีอ่อนนะครับมีเข้มมีอ่อนนั่นคือการไล่น้ำหนักเราก็มาใช้ สีครับสีเขียวเข้มเมื่อกี้นี่ครับเห็นไหมผสมลงไปเลย ถ้าผสมบริเวณด้านล่างอย่างนี้ก็จะกลายเป็นแสงเงานะมีเข้มอ่อนนะครับส่วนที่เป็น ตรงสีเข้มก็จะเป็นเงานะส่วนที่เป็นสีอ่อนก็จะเป็นแสงเห็นไหมครับ ได้เลยเห็นไหมถ้าอยากให้สวยอีก นี่มีเทคนิคอีกก็คือการผสมสีเหลืองลงไปอีกก็ได้เห็นไหมนี่ใช้วิธีการเดียวกันเลยเห็นไหม ใช้สีเหลืองด้านบนเห็นไหมครับได้พุ่มไม้แล้วเห็นไหมนักเรียน นะหรือบางคน อยากได้เงาเข้มกว่านี้อีกมันก็มีวิธีอีกนะนั่นก็คือการเอาสีประเภทสีน้ำเงินอ่าซึ่งมันเข้มกว่าสีเขียว นี่ขมวดข้างล่างขมวดข้างล่างเห็นไหมครับ เราก็จะได้ พุ่มไม้ที่มีความเข้มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือการระบายสีนะครับด้วยสีไม้นะซึ่งมีความสำคัญนะนักเรียน นะครับเพราะเวลานักเรียนจะวาดภาพสวยแล้วการระบายสีก็สวยต้องสวยด้วยนะครับภาพถึงจะดูออกมาสมบูรณ์ถ้านักเรียน วาดออกมาดูตัวอย่างง่ายๆถ้านักเรียนวาดออกมาแบบนี้วาดสวยเลยหัวใจโอ้สมมุตินี่นักเรียนวาดหัวใจออกมาสวยเลย แต่นักเรียนระบายสี อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ครูก็คง ไม่ชอบนะนักเรียนครูไม่ชอบแบบนี้นะดูเหมือนไม่ตั้งใจเลยนะ ภาพที่สวยนักเรียนควรมีความตั้งใจนะครับและมีวิธีการที่ทำแล้ว ออกมาดูดีนะ เราได้เรียนแล้วนะครับเราก็ต้องทำออกมาให้มันดูดีนะครับ นะหวังว่านักเรียนจะ เอาสิ่งที่ครูสอนวันนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะในการวาดภาพในคราวๆอ่านในครั้งต่อไปนะ เดี๋ยวเวลาครูจะให้นักเรียนวาดภาพนักเรียนต้องช่วยกันระบายสีออกมาให้ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย